สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสันติสุข
อาจารย์ครับอาจารย์อยู่ในแวดวงประชาธิปไตยเคยเป็นสมาชิกวุฒิสภามา มีคนพูดว่า พันตำรวจโททักษิณชินวัตร เป็นนักประชาธิปไตย และพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเกลียดเผด็จการ เกลียดรัฐประหาร อาจารย์เชื่อไหมครับ
ผมฟังคำพูดนี้ผมว่ามัน มันแปลกๆ จะบอกว่าไม่เชื่อก็คงไม่ใช่ แต่ว่าถ้าจะบอกว่าเชื่อมันก็ไม่ใช่เหมือนกัน
ทำไม
ผมคิดว่าคุณต้อง ดูภาพในเชิงประวัติศาสตร์ คุณจะรู้จักทักษิณ ว่าคุณทักษิณเป็นใครอย่างไร แต่ก่อนอื่นจะต้องดูก่อนว่า <coughs> อำนาจทางการเมืองเนี่ย ในประเทศไทยแต่เดิมก่อนปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ก็อยู่กับสถาบันพระมหากษัตริย์ สถาบันพระมหากษัตริย์แต่ดั้งเดิมโบราณมาเนี่ย ดูแลประเทศไทยมาโดยตลอด เมื่อถึง ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า มีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง อำนาจ ต้องการที่จะกระจายจากสถาบันพระมหากษัตริย์ไปสู่ประชาชนแต่ไปไม่ถึง อำนาจก็กระจายมาอยู่เพียงแค่ขุนนาง ข้าราชการ และหลัง สิบสี่ ตุลา ปี สองพันห้าร้อยสิบหก
ครับ
อำนาจได้แบ่งอีกส่วนหนึ่งมาอยู่ที่รัฐสภา ตกลงอำนาจของประเทศก็อยู่ในสามส่วน ก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์ ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นขุนนางราชการ อีกส่วนหนึ่งก็คือรัฐสภา
ครับ
รัฐสภาคุณก็ต้องนึกถึงพรรคการเมือง และพรรคการเมืองคุณก็ต้องนึกถึง ธุรกิจที่แอบซ่อนอยู่หลังพรรคการเมืองต่างๆ ธุรกิจรายใหญ่ๆจะแทงกั๊กก็คืออยู่หลังหลายๆพรรค พรรคใดก็ตามชนะการเลือกตั้ง ตัวเองก็ชนะด้วย แล้วก็เราเคยผ่านรัฐประหารมาหลายครั้ง ผมไม่เคยเห็นคุณทักษิณออกมาต่อสู้ กับบรรดากระบวนการประชาชนนิสิตนักศึกษา ที่มาดูแล สิบสี่ ตุลา ที่ออกมาต่อสู้ หก ตุลา ที่มาพฤษภาปี สามสิบห้า แต่คุณกลับเห็น ว่าคุณทักษิณ เข้าไปสนิทชิดเชื้อกับรสช.ที่ทำรัฐประหารในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และไปได้สัมปทานดาวเทียมที่จอดดาวเทียมบนวงโคจรของโลก ที่มีที่อยู่จำกัดและได้รับจัดสรรมาเป็นของประเทศไทย คุณทักษิณได้ไปสัมปทานเป็นเจ้าของแต่ผู้เดียว ตอนนั้นก็ไปสนิทชิดเชื้อกับพลเอกสุนทรคงสมพงษ์ ซึ่งเป็นคณะรสช.ที่สำคัญ
ครับ
ถึงกับเคยพูดด้วยไม่ใช่หรือครับว่าถ้าไม่มีพี่คนนี้ก็ไม่มีผมวันนี้ทำนองนั้น
จำได้ฮะ
แล้วเมื่อคุณทักษิณได้สัมปทานผูกขาดดาวเทียมได้สัมปทานผูกขาดโทรศัพท์มือถือ ก็สะสมเงินทุน แล้วก็เป็นนายทุนที่ขนาดมหึมานายทุนผูกขาดโทรคมนาคมขนาดใหญ่ ก็ไปร่วมจับมือกันกับนายทุน ทางด้านอื่นๆทั้งด้านภาคการเกษตรบ้างทางด้านภาคน้ำเมาบ้างและอื่นๆจัดตั้งพรรคการเมืองที่ชื่อว่าพรรคไทยรักไทย และก็เข้ามาอยู่ในรัฐสภา แต่แทนที่จะดำเนินการทางการเมืองแบบระบบรัฐสภา แต่กลับใช้เงินทองในการไปซื้อพรรคอื่นๆไม่ว่าจะเป็นพรรคเสรีธรรมกิจสังคมความหวังใหม่ชาติพัฒนาเข้ามารวม แล้วก็ได้ที่นั่งมากในสภา เหลือพรรคฝ่ายค้านจำนวนเล็กนิดเดียวเป็นง่อยตรวจสอบอะไรไม่ได้ และคุณทักษิณก็เริ่มเข้าไปแทรกแซงในวุฒิสภาที่พวกผมทำงานอยู่ เมื่อวุฒิสภาถูกซื้อเรียบร้อยทักษิณก็ได้อำนาจครอบครองเป็นเผด็จการรัฐสภาทั้งสภาบนและสภาล่าง
ครับ
เสร็จเรียบร้อยการแต่งตั้งการเลือกสรรหาองค์กรอิสระก็ถูกแทรกแซง
เพราะต้องผ่านวุฒิสภา
เพราะวุฒิสภาเป็นคนเลือกองค์กรอิสระและในที่สุด เราก็ได้ องค์กรอิสระอย่างเช่นกกต.สามหนาห้าห่วงปปช.ที่แอบขึ้นเงินเดือนตัวเองศาลรัฐธรรมนูญที่แอบขึ้นเงินเดือนตัวเองแล้วก็ แล้วก็มีอคติลำเอียงไปในทางสนับสนุนและเห็นด้วยกับรัฐบาลไปหมดแทบทุกเรื่อง พูดง่ายๆว่าบ้านเมืองเป็นเผด็จการอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งไม่ต่างกันกับการใช้ รัฐประหารรัฐประหารเขาใช้ปืนใช้อำนาจทหารในการยึดอำนาจบ้านเมือง
ครับ
แต่นี่ใช้เงินใช้ทุนในการเข้ามายึดอำนาจบ้านเมือง ซึ่งคุณจะไปดูนะครับว่าทฤษฎีรัฐศาสตร์เนี่ยเลยถูกต้อง เดิมเนี่ยผมไม่เคยเห็น ผมนึกแต่เราเห็นภาพแต่ ทหารและปืนใช้อำนาจมายึดบ้านเมืองแล้วหาผลประโยชน์ แต่เที่ยวนี้กลายเป็นผู้ที่มาหาผลประโยชน์กับอำนาจเงินปืนและทหารไปสร้างผลประโยชน์ขึ้นมาจนกระทั่งได้ทุนจำนวนยักษ์ใหญ่แล้วกลับเข้ามาผูกขาด แล้วก็กลับเข้ามาได้อำนาจรัฐ
ครับ
ตกลงมันมันมันทำงานทั้งสองทางจากอำนาจทหารปืนไปหาเงินจากเงินกลับมาหาปืนและอำนาจมันไปด้วยกันทั้งสองทาง
แล้วได้อำนาจ ก็กลับไปหาสั่งสมเงินทุนอีก
ก็
ไปอย่างนี้
ก็เป็นเช่นนั้น
ครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะมองว่าใครเป็นผู้นำประชาธิปไตยที่แท้จริงหรือไม่ไม่ได้ดูเฉพาะว่าคนนั้นผ่านการเลือกตั้งหรือไม่เท่านั้น
การผ่านการเลือกตั้งเป็นแต่เพียงส่วนหนึ่งของประชาธิปไตย ประชาธิปไตยต้องมาจากประชาชนอันนั้นเป็นของจริง
ครับ
แต่การมาจากประชาชนไม่จำเป็นต้องเป็นประชาธิปไตยเสมอไป การเลือกตั้งคือการที่เป็นตัวแทนมาจากประชาชน แต่ยังมีอีกสองส่วนที่สำคัญ ส่วนที่หนึ่งก็คือ เมื่อคุณเป็นตัวแทนของประชาชน เวลาทำอะไรต้องปรึกษาและต้องฟังประชาชน อันนั้นเป็นส่วนที่สองที่มาเติมจากมาจากประชาชน ต้องคอยฟังประชาชน เขาไม่ได้เลือกคุณมาแล้วยกอำนาจบ้านเมืองให้คุณ คุณอยากจะทำอะไรก็ทำ
ครับ
แต่เขาให้คุณเป็นตัวแทนเพราะเพื่อคอยฟังเขาว่าเขาจะเอายังไง แล้วคุณเป็นตัวแทนในการตัดสินใจตามความต้องการของประชาชน และสุดท้าย ข้อที่สาม ก็คือประโยชน์ต้องตกเป็นของประชาชน เป็นส่วนใหญ่
ครับ
ไม่ใช่ประโยชน์ตกอยู่กับพวกเขาเอง อยากให้นึกคำของท่านอาจารย์พุทธทาสได้ไหมครับ ประชาธิปไตยต้องประโยชน์ของประชาชนเป็นใหญ่
ไม่เหมือนกันนะฮะ
ประโยชน์ของประชาชนเป็นใหญ่ คือประการที่สามที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้ ถ้าประชาชนเป็นใหญ่ อาจารย์พุทธทาสพูดว่า แล้วถ้าประชาชนบ้าบอหรือประชาชนรู้ไม่ทัน ตกลง บ้านเมืองก็ไปไม่ได้ ไม่ใช่ประชาธิปไตย
ครับก็กระจ่างขึ้นนะครับ เดี๋ยวก่อนจะจบวันนี้เรามีสกู๊ป พิเศษเพื่อที่จะลองไปดูว่าคุณทักษิณกับรัฐประหารมีความเกี่ยวข้องหรือมีความสัมพันธ์กันยังไง เชิญชวนอาจารย์และท่านผู้ชมไปดูพร้อมกันนะครับ
น่าสนใจ ครับ
เชิญครับ
พันตำรวจโททักษิณชินวัตร เป็นนักธุรกิจที่เคยได้รับผลประโยชน์ส่วนตัวจากการวิ่งเต้นเข้าหาหัวหน้าคณะรัฐประหารรสช.พลเอกสุนทรคงสมพงษ์ เกาะเกี่ยวสัมพันธ์อิงอาศัยจนกระทั่งได้รับสัมปทานผูกขาดกิจการดาวเทียม ลงนามวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ในยุคที่คณะรัฐประหารรสช.เรืองอำนาจ หลังการรัฐประหาร ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เพียง เจ็ด เดือน และหลังจากนั้นเพียง แปด เดือนก็เกิดเหตุการณ์นองเลือดพฤษภาธมิฬ ชีวิต เลือดเนื้อของประชาชนถูกเส้นสังเวยให้กับเผด็จการทหาร แต่สัมปทานผูกขาดกิจการดาวเทียม กลับเป็นเหมือนชิ้นเนื้ออันโอชะที่พันตำรวจโททักษิณได้ไปจากเมืองไทยในยุคคณะรัฐประหารรสช.เช่นกัน พันตำรวจโททักษิณ จึงไม่เคยแสดงท่าทีต่อต้านรัฐประหารเลย อาศัยสัมปทานผูกขาดแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัวจากธุรกิจโทรคมนาคม จากนั้นพันตำรวจโททักษิณจึงพยายามแสวงหาอำนาจรัฐเองโดยเข้าไปเล่นการเมือง เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ พันตำรวจโททักษิณได้เป็นนายกรัฐมนตรีแต่ไม่ยอมตัดขาดจากผลประโยชน์ในทางธุรกิจส่วนตัว พยายามสร้างการยอมรับและความศรัทธาจากโครงการลดแลกแจกแถมช่วยเหลือและหยิบยื่นผลประโยชน์เฉพาะหน้าให้แก่ประชาชนโดยตรง โดยอาศัยเงินแผ่นดินของประชาชนเอง แต่ใช้กลวิธีโฆษณาประชาสัมพันธ์เสมือนหนึ่งเป็นบุญคุณทางการเมือง
จังหวัดไหนมอบความไว้วางใจให้เราเราต้องดูแลเป็นพิเศษ ก็ต้องเอาเวลาไปจังหวัดที่ไว้วางใจเราเป็นพิเศษก่อน นะครับ จังหวัดที่ไว้วางใจเราน้อยก็ไปทีหลัง
ใช้วิธีควบรวมพรรคการเมืองขนาดกลางและขนาดเล็กเข้ามาเป็นมุ้งในพรรคไทยรักไทย หลังการเลือกตั้งโดยขัดต่อเจตนารมณ์แห่งรัฐธรรมนูญเพื่อรวบรวมสสเข้ามาอยู่ใต้อาณัติ เพื่อให้ตนอยู่เหนือกลไกการตรวจสอบทวงดุลของรัฐสภาและรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ครอบงำและแทรกแซงระบบราชการกองทัพสถาบันตำรวจองค์กรในกระบวนการยุติธรรม วุฒิสภาองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญตลอดจนสื่อสารมวลชน ทำให้ไม่สามารถทำหน้าที่ตรวจสอบนักการเมืองฝ่ายรัฐบาลได้อย่างแท้จริง เสมือนว่า รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ตายแล้ว มีการใช้อำนาจรัฐสอไปทางทุจริตหรือเอื้อประโยชน์แก่ธุรกิจของตนเองและพวกพ้อง โดยไม่ถูกตรวจสอบดำเนินคดีตามระบบกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมเพราะมีการตัดตอนมีให้คดีไปถึงศาลยุติธรรม แม้แต่กรณีที่มีการกระทำไม่บังควรหมิ่นเหม่ต่อการล่วงละเมิดสถาบันเบื้องสูงหลายครั้งหลายหน ก็ไม่ถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
ไม่จงรักภักดีปะโถถ้านายกไม่จงรักภักดีแล้วผีที่ไหนจะจงรักภักดี
เมื่อใช้อำนาจรัฐเอื้อประโยชน์ให้ธุรกิจโทรคมนาคมของตนอย่างมหาศาล ตลอดระยะเวลาที่อยู่ในอำนาจแล้ว ยังได้กระทำการอุกอาจใช้อำนาจนิติบัญญัติแก้กฎหมายเพื่อเปิดทางให้ตนและครอบครัวสามารถขายหุ้นชินให้ต่างชาติได้มูลค่ากว่า เจ็ดหมื่นสามพัน ล้านบาทโดยวิธีการซิกแซกไม่จ่ายภาษี ประชาชนจำนวนมากออกมาชุมนุมประท้วงอย่างกว้างขวางหลากหลายโดยต่อเนื่องและปราศจากอามิสสินจ้าง แต่ก็ไม่มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลง กลับชักนำไปสู่การจัดตั้งมวลชนเพื่อเผชิญหน้าด้วยความรุนแรง
เลิกผมทำไม ไม่ได้ทำเชิญครับเชิญ เลิกผมทำไม ไม่ได้ทำเชิญ ไม่ต้องเชิญเลย เอาไปดีๆเลย ผมเป็นประชาชนไม่
บ้าเปล่าวะ ผมเสียภาษีมากกว่าพวกมันรวมกันทั้งประเทศ ก็ผมไม่ยุบไม่ลา เอ็งด่าไปสิ
สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คณะทหารในนามคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ได้ใช้เป็นเงื่อนไขในการทำรัฐประหาร การทำรัฐประหารไม่ใช่วิถีทางประชาธิปไตย และรัฐประหารทุกครั้งก็ทำให้ประชาธิปไตยของไทยต้องหยุดชะงัก สังคมไทยต้องกลับมาฟื้นฟูและพัฒนาประชาธิปไตยกันอีกครั้ง รัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นการโค่นล้มอำนาจและผลประโยชน์ส่วนตัวของพันตำรวจโททักษิณโดยตรง พันตำรวจโททักษิณจึงแสดงท่าทีต่อรัฐประหารครั้งนี้ แตกต่างอย่างสิ้นเชิง กับเมื่อครั้งที่ตนเองเคยได้รับผลประโยชน์ส่วนตัวจากรัฐประหารรสช.พยายามนำการเคลื่อนไหวเพื่อรักษาผลประโยชน์ส่วนตัว แอบแฝงเข้ามาปะปนกับเจตนาอันดีงามของประชาชนที่เรียกร้องเพื่อประชาธิปไตยของส่วนรวมพยายามทำทุกวิถีทาง ทำให้เกิดปัญหาความวุ่นวายทางการเมืองจนถึงปัจจุบัน
ผมแดงไทยไม่ใช่แดงพนมเปญ
ถึงวันนี้ประชาธิปไตยไทย และสังคมไทยส่วนรวม จะต้องก้าวต่อไปข้างหน้า บนพื้นฐานประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติ ไม่ใช่แค่ความต้องการในผลประโยชน์ส่วนตัวของใคร ไม่ใช่แค่เพื่อก้าวพ้นรัฐประหาร แต่เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนชาวไทยทุกคนอย่างแท้จริง